อืม ผมก็บ่ได้สระ เอ้ยบ่แม่นบ่ได้สระสวัสดีครับพี่น้อง ชาวแฟนเพจ Facebook ชาวริว ชาว YouTube ชาว TikTok ทั่วโลกทั่วประเทศ เมนูตำคือเก่าหั่นล่ะบ่มีคลิปลงพี่น้อง ขออนุญาตหลายๆตำปูปลาร้าตำไทย
ทะเลทะเลทะเล
หึ
ตำทะเล
ตำทะเลเนาะ โอ้ โทษโทษพี่น้องลืม สิบเอ็ดโมงแล้วมาเด้อพี่น้องมาจวด เพื่ออยากมาจวดก็ได้ตำคือเก่าครับเมนูตำตำตำกล้วยตำถั่วตำแตงตำไทยตำลาวตำปูปลาร้าตำซั่วตำปลาทะเลตำทะเล
ป้าหลวง
ตำปลารวมครับ ใส่ซุอย่างพี่น้องต้องการแบบเลย มาเด้อแซ่บครับมื้อนี้มื้อนี้ตลาดท่าอุเทนเด้อพี่น้องไผอยากมาเที่ยวอยากมา อันนี้บ่แม่นสร้อยทองคำเด้ออันนี้หนังสติ๊กจีน ยิงแม่นพี่น้องเอ้ยยิงนกนี่โอ้ยหัวเลยใส่ลูกแปดมิลเนาะลูกอัน ลูกปืนรถนะลูกแปดมิลลูกปืนอัดลม ตับ สอดปดเว้าหลายยายห่างโอ้ย พี่น้องไทยครีเอเตอร์นำกันเนาะเพิ่นเห็นเพิ่นก็ว่าโอ้ยอ้ายอยู่บ้านพู้นล่ะทางสกลเนาะ อ้ายบุญเวิร์นอ้ายเพิ่นเนาะครับเนาะป้าเพิ่นเนาะครีเอเตอร์ใหญ่เพิ่นโนนสะอาดซิตี้เนาะกินแต่ตำบ่เบื่อบ่น้องเพิ่นว่า ผมขายตำอ้ายเอ้ยมันต้องโชว์การกินตำแหน่จักหน่อย มาครับแซ่บๆอืมอืมคักขนาดผักบ่มีขอผักบ่ได้บ่วะเนี่ยเอาผักก่อนเมียเอาให้แล้วเมียจักหน่อยหนึ่งนี่ตำทะเลอันนี้ปูปลาร้าอืมตอนปลาหมึกอ่ะ
เรื่องซื้อสลัด
หือ
อืมไปไหม
อืมเบิดแม่
กินว่าเราจะมันก็ได้คือคือก็ได้มันตั้มว่าถึง
หือ
อันนี้มันตั้มหรอ
เอาย้ายออกไปทางพุ่นก่อน เอาย้ายออกไปก่อน
มันเด้ ได้ยินเสียงแมงวันอาหารแบบนี้ คือเนี้ย โย
ปลาหมึก
น้ำไม่กายน้ำเขาถึงยังถูกพ่อมซื้อผักสลัดมาให้
หือ
ผักสลัด
อืม
แล้วผักขาดผักไทย
บ่แม่นเพิ่นสิแวะตลาดก่อนบ่
ฮะ
นะ แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย เว้าสิหาว่าตั๋ว
ลองมึงรู้อ่ะ
อยากรู้ว่าจวดบ่จวด สั่งมาครับ
ต้องลองด้วยตัวเอง
ผมส่งฮอดซี่ครับ เดลิเวอรี่ถึงเรือนเลย อยู่นาก็ไปส่งอยู่นาครับ อยู่สวนยางก็ไปส่งอยู่สวนยาง ปลาหมึกกรอบๆพี่น้อง ย่ากินแล้วก็หลานกิน แซ่บพี่น้อง
ช่วงไหนนะ
หือ
ยาช่วยไหน
อะไรก็
ยาช่วยขนาด
อืม
เออ พอรอมันไหว
แม่บ่กินมา
เออต้อง กินเยอะ ปลามันก็ได้ กินก็กินไม่ได้หรอกปลาพวกนั้น
แม่จะเอาไว้กินบ่
กินแล้ว เผ็ดเนาะมันกินได้เลย ย่าให้กินเผ็ด
อันนี้ตำใส่หัวหอยเด้ หอยเชอรี่ครับพี่น้องอันนี้ตำใส่ปลาหมึกใส่ หมูยอใส่ฮอทดอกมันเตอละ ตำทะเลเนาะ ปูตัวเยอะๆเลยพี่น้อง ปูดอง ดองเค็มดอก พี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง บ๊ายบาย